บอสบอสบอสมีอะไรจะเหลาให้ฟัง
ไหนเหล่ามาเหล่ามา
เหลา แปลว่าเล่า เมื่อวานเว้ยเราไปเดินสวนมา
สวนลุมมาเหรอ
เออ ไปเจออาม่าอาแปะรำไทยเก๊กกันอยู่ แห่จะบ้าเหรอ ไปสวนจตุจักร
อ้าวเหรอโทษอ่ะแล้วไงต่อ
เออ ก็แบบไปเจอสายฝอมา งานดีมากอะแก สายฝอ แปลว่าสายฝรั่ง
เอามากอนั่นมันสเปกแกเลยนี่
ใช่อะดิแต่เรานกอะ อมก แปลว่า oh my god นก แปลว่าวืด
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็แบบนางเดินมากับพ่อ
ห่วยแต่แล้ว
เออ อย่างล่ำเลย เห็นแล้วลมเสีย ผู้ แปลว่าผู้ชาย ไหวไต่แล้ว เป็นคำอุทานมาจากคำว่า ไว้ไตแล้ว แต่ออกเสียงให้สั้นลง เพื่อให้ทุกสถานการณ์ที่เลวร้ายอยู่ ดูซอฟต์ลงทันที
เออหน้าวงวานอ่ะแกแต่ไม่เป็นไรจะบอนะ
วงวาน แปลว่าสงสาร จอบอ แปลว่าจบ จบนะ บอสทำไรอ่ะ ขอส้มหน่อยสิ ส้ม แปลว่าสาระแน หรือเผือกนั่นเอง
เอาส้มเหรอแกเราไม่มีอ่ะเดี๋ยวไปซื้อที่ตลาดให้นะ
ไม่ใช่นี่ ขอส้มหน่อยก็คือแบบขอเผือกหน่อยอ่ะ เข้าใจปะเนี่ย เออ ว่าแต่ยิ้มอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
<laughs> กำลังดูซีรีส์อยู่แกดูซงจุงกีดิน่ารักเนาะหุยโอป้าซังเฮสุดๆไปเลย
ตลาก แปลว่าน่ารัก โอปป้าซารังเฮ แปลว่า พี่ชายคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยฟิล์มดูนี่ดิตะมูตะมีอะเขินจังเลย10 10 10ไปเลยค่ะ
ตะมุตะมิ คำนี้ไม่มีความหมาย แต่ไว้ใช้นิยามแทนความน่ารักน่าเอ็นดู สามารถใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ หรืออะไรก็ตามที่ดูน่ารัก ตะมุตะมิ เวลาพูด ดัดเสียงแอปใส่แบบเน็ตไอดอลนิดนึง 10 10 10 ไปเลยค่ะ แปลว่า สุดยอดไปเลย เอาคะแนนเต็มไปเลยค่ะ
เขินจังเลยอ่ะดีต่อใจมาก
เฮ้ยลำไย
แปลว่าอะไรเหรอ
ก็รำคาญไงล่ะ
อ๋อ
โบ๊ทโบ๊ทชุดที่จะใส่ไปงานพอนอเป็นไง ปังไหม พอนอ แปลว่าพรุ่งนี้ ปัง แปลว่า สวย ดูแพง
ไม่อะแกฉันว่ามันยังดูไม่แพง
แล้วชุดนี้ล่ะ ปังไหม
ปัง ปังปีหน้าเลยสิ นี่แกไม่มีชุดอื่นแล้วเหรอ แกใส่ชุดนี้มา3งานแล้วนะ
แล้วไงใครแคร์ no สน no care ชุดซื้อมาแพงต้องใส่ให้คุ้ม แล้วไงใครแคร์ no สน no care แปลว่า ไม่สนใจ ใครจะว่าอะไรก็ช่าง ฉันมันนา เจอกันพอนอนะจา บับบุย นาจา แปลว่านะจ๊ะ บับบุย แปลว่า บ๊ายบาย
นาจานาจา เดี๋ยวเอาบาจาตีปากเลยนี่